โอเค มากันอยู่กับ Shark Hunter นะคุณผู้ชมนะ วันนี้สวัสดียามเช้ากันด้วยทุน 5,000 นะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมอ่ะทุน 5,000 bet สัก 40กำลังดีนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดตามด้วยใครก็มารับชมนะครับดูคลิปนี้เพื่อความสนุกความบันเทิงครับไม่แนะนำให้ทำตามนะหากมาลุยกันในตรงนี้นะจะเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เฮ้ย บาด เกลือขนาดวะ โอ้เกินไปแล้วพี่ชาย เบาได้เบา นะครับมีอะไรจ่ายได้จ่ายหน่อย โอ้เบ็ดแพงไปนั้นถ้างั้นเนี่ยดูทรง เอ้ยใจเย็นมาอยู่ มีจอนดึงคูณไป ผมเรียกไอ้นี่มาจอนนะ บางคนอาจจะงงจอนไหนวะ <laughs> จอนไหนวะ วิ่งสวยเก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อนครับ เพิ่มนิดนึงก็ได้ให้บิด50สวยไหม โอเคทำดีๆ โอ้ 3,000 อยู่ตอนนี้ทุนเรา เข้าฟรีหน่อยมันต้องหยุดความร้อนแรงนี้200มาที่100 200ไป กูเหลือ 1,700 เนี่ยสวยเลย เกมหมาแท้ๆไม่มีปลาเลยนะหมาทั้งนั้น ปาด เศร้าว่ะ เยอะไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม ไวเกินยังไม่โอ้จะเป็นคลิปหนึ่งไม่ได้เลยผ่านไปแค่3 นาทีแม่งเงินจะหมดแล้วท่านผู้ชมอุ้ยกู จัดเข้าไป270 เติมไปเยอะๆเติมลงไปเยอะๆ คูณเติมลงไป เติมลงไป ไว้อุ้ยคูณเป็น10อุ้ยคูณ20ว่ะ2,000เชี่ยอย่างน้อยฟื้นมาท่านผู้ชมดอกนี้ ฟื้นมานิดนึง นิดเดียว ปึ้งปึ้งสวย เออ ปึ้งปึ้ง เออชื่นใจ อย่างนี้ก็ชื่นใจ กลับมาคืนทุน สู้กันใหม่ โอ้ แต่ฟรียังไม่เข้าเลยนะท่านผู้ชม เหลือจะเชื่อเลยนะครับตอนนี้นะ ไปต่อครับ ยังไม่เข้าเลยนะครับฟรีเกม มาอีก ยังอยู่ โอ้นายก็ทำเป็นเหมือนกันนี่หว่า เพิ่มเบ็ดดีกว่าท่านผู้ชม เบ็ดร้อยมันสัก เฮ้ย300อ่ะร้อยก็ร้อยวะ ไม่แย่หรอก ปลาใหญ่ๆโตๆหล่นทับหัวปึ้งสวยพูดเยอะๆนี่มันคือเบ็ดร้อย หุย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 โอ้โหจอนอยู่ไหนอ่ะ เยอะจอนไม่มา จอนเอ้า จอนไม่มาแต่เรือมาแล้ว เรือเข้าฝั่งแล้วโอเค ฟรีเกมโอ้เบ็ดร้อยว่ะ โอ้ ป๊าดเบ็ดร้อยชื่นใจเจอ ไม่อยากอยู่เบ็ดร้อยต่อแล้วอยู่ต่อไปผมว่าหมดแน่เลยว่ะท่านผู้ชม คือมันเข้าฟรีไปแล้วนะครับผมวัดดวงเหรอ กลัวว่าวัดมันจะไม่มาแล้วนะมันจะได้ไปโรงพยาบาลแทนนะลดเบ็ดหน่อยแล้วกันนะสัก80แล้วกัน เฮ้ยเข้าฟรี ได้เบ็ดดีซะด้วย เบ็ดร้อยนะครับ แต่ว่า เบ็ดร้อยทำผมช้ำใจ ตาจะไหลสู้กันไหม โอ้ย อ่า ปาดอุ้ยดูแบบว่าเกมมันก็เลื่อยเปื่อยดีนะท่านผู้ชมนะครับแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่หมดนะครับ มันก็พลิกไปพลิกมาอยู่พูดถึงนะครับถ้าเราไม่อคติกับมัน <laughs> แต่แม่ง bet 100แม่งทำผมช้ำใจสุดๆเลยเหี้ยแม่งบ้าปะเนี่ย โอ้แม่ง bet 100ได้แท้ จ่ายแม่งโคตรกากนะครับแล้วแม่งแววมา ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยนะ คือแววหมดแล้วเนี่ยดูดิ หรือว่ามันจะพลิกนรกอยู่วะ อาจจะเป็ด80ก็ได้นะทีเด็ดอะ ไหนดิ ดูลายเกมแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม น้ำตา โอ้ยตายแล้วหมดแล้วท่านผู้ชมนะมันดูง่ายๆเลย ไอ้เหี้ยจังหวะถ้าแบบว่ามันมาเราจะเห็นอยู่แล้วนะถ้ามันมีจังหวะหลุดๆอย่างนี้เราก็รู้กันแล้วว่า หวังได้เล็กน้อยนะครับอาจจะมีบ้างโป๊ะปะมาจังหวะแบบซับเข้าปึ้ง นะแต่ก็เดาๆได้ว่านี่แหละปลายทาง ไปละเจอกันบ๊ายบายครับทุกคนบายครับ